สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันกับช่องสายอีสานชวนกิน ชาแนล คือเก่าครับพาพี่น้องมากินยำหมูยอครับพี่น้องมื้อนี้ ยำหมูยอแล้วก็ มีหมึกย่างพร้อมครับ กินแกล้มเนาะพี่น้องเนาะกับยำ หมึกย่างหมึกหอมครับผมซื้อ ซื้อมาใหม่ๆเลยพี่น้องสดๆเลย ก็ก่อนอื่นที่พี่น้องเขามารับชมนะครับทั้งพี่น้องใหม่แล้วก็เอ่อพี่น้องเก่านะครับเนาะ เขามารับชมแล้วก่อนออกไปก็ฝากพี่น้องนะครับ กดติดตามนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะเพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเราได้รับชมกันก็สิ่งที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องฝากพี่น้องกดเข้ามาเบิ่งแล้วก็รบกวนพี่น้องเบิ่ง อย่างขั้นต่ำก็อยากให้พี่น้องเบิ่งให้ได้จักสองนาทีขึ้นเนาะครับเนาะเพื่อผมจะได้หัวใจพี่น้องเต็มๆนำครับ ก็ บ่เว้าหลายครับพี่น้องมากินกันเลยพี่น้องเนาะนี่ครับ ผักก็บ่หลายมื้อนี้พี่น้องมีมะละ มะละใหญ่ครับแล้วก็ผักกาดขาวแล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับ มื้อนี้ เน้น เน้นยำอย่างเดียวพี่น้อง แต่ว่ายำก็มีหมูยอไอ้หมูยอกับหมึกนี่แหละครับสองอย่างนะพี่น้องเนาะ มากินนำกันครับพี่น้องครับมากินนำกันเด้อนี่ครับ แซ่บๆเลยพี่น้องนี่ครับ ลองเบิ่งพี่น้องบ่เว้าหลายครับน้ำลายแตกแล้ว แซ่บๆนำกันครับ อืม แกงเหลืองมะละไงครับ ผมจักหน่อย เอาพี่น้อง เห็นชัดป่ะครับผม ใส่มะเขือเทศป่องครับ ผักบ่หลายอย่างพี่น้องครับมื้อนี้มีแต่ผักกาดขาวกับ มะระใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเอาตามมีนี่แหละครับผม พี่น้องเขาได้ยังกินเนาะครับมาเด้อพี่น้องเด้อ กินไปคุยไปคือเอาครับผม หมึกเขาลวกแล้วเขาลวกแล้วปุ๊บเอามาแช่น้ำเย็นพี่น้องกรอบดีครับ หมึก แซ่บพี่น้องต้องสีเลยครับ
ที่เป็นจริง ที่เดียว ไปไปแล้วไม่นานก็ ไม่มาตอนตอน เขาใส่ไม่ได้ เขาใส่ ไม่ฟัง เออ
เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ แซ่บหลายพี่น้องยำหมูยอ สุดยอดจังซี่เลยครับ หมูยำหมูยอ ใส่ปลาหมึกน้ำเนาะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็สิฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะก็ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับพี่น้องเข้ามารับชมแล้วก็ ก่อนพี่น้องออกไปนะครับเนาะอย่าลืมให้กำลังใจผมนำเด้อครับเด้อ กด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะจะมีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องเราได้รับชมได้ติดตามกันต่อๆไปเนาะพี่น้องเนาะ กำลังใจพี่น้องครับ สำคัญที่สุดครับผม สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ